สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงคราม สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เริ่มต้นที่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ในงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และทอดพระเนตรการแสดงนาฏศิลป์ ตามบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และการสาธิตศิลปะวัฒนธรรมไทย ณ อุทยานร2 อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม นายสิริศักดิ์ สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดบางน้อย ตำบลจอมปลวก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงครามจัดกิจกรรมถวายความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่อุทยานพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายสิริศักดิ์ สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ประสบนิกรชาวจังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดใกล้เคียง พร้อมใจกันแต่งกายโทนสีม่วง เข้าร่วมกิจกรรมถวายความจงรักภักดีเป็นจำนวนมาก นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในรัฐพิธีถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วัดอัมพวันเจติยาราม พระอารามหลวง จังหวัดสมุทรสงคราม จัดพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี 2567 ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วัดอัมพวันเจติยาราม โดยในช่วงเช้าเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล มีท่านผู้หญิงวิลาวัณย์ วีรานุวัฒน์ ประธานมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นประธานในพิธี คณะผู้บริหารจังหวัด รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการมูลนิธิเข้าร่วมพิธี จากนั้นในช่วงบ่ายเป็นพิธีถวายราชสักการะของจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายสิริศักดิ์สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองนายกเหล่ากาชาด ศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนกระทรวง ทบวงกรม ผู้แทนองค์กรอิสระและประชาชนเข้าร่วมพิธี จังหวัดสมุทรสงครามจัดพิธีถวายสักการะ พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ณ หอประชุมพิพัฒน์มงคล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธี เนื่องในงานวันสหกรณ์แห่งชาติ ประจำปี 2567 จังหวัดสมุทรสงครามจัดกิจกรรมเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี 2567 ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหารพระอารามหลวง และวัดต่างๆในพื้นที่ นายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นำคณะผู้บริหารจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรในกิจกรรมชูธรรมนำชีวิต ณ วัดบางสแก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงครามจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่ 2 พร้อมมอบต้นกล้าพันธุ์ผักสวนครัวให้ผู้นำชุมชนนำไปปลูก เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ณ วัดช่องลม อำเภอเมืองสมุทรสงคราม นายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน พร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และนำหน่วยงานต่างๆ ลงพื้นที่ให้บริการประชาชน ณ ศาลาการประเรียนวัดบางน้อย ตำบลจอมปลวก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงครามจัดพิธีบวงสรวงขอสร้างองค์หลวงพ่อบ้านแหลม ครบรอบ 123 ปี จังหวัดสมุทรสงคราม โดยช่วงเช้าเป็นพิธีบวงสรวงขออนุญาตสร้างเหรียญจำปี องค์หลวงพ่อบ้านแหลม ณ บริเวณหน้าพระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหารพระอารามหลวง ช่วงบ่ายเป็นพิธีบวงสรวงขออนุญาตสร้างองค์พระหลักเมืองสมุทรสงคราม ณ บริเวณศาลหลักเมืองสมุทรสงคราม โดยมีนายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ติดตามการขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ลงพื้นที่ติดตามกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเปลือกไม้บ้านเขายี่สาร กลุ่มชะเอมผ้าขาวม้าอัมพวา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรส่วนนอก และนันทพันธ์ผ้าไทย นายสิริศักดิ์สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานเปิดกิจกรรมลงแขกลงคลองเมืองแม่กลองสะอาด ตามแนวทางประชารัฐ และติดตามการใช้ประโยชน์ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ประจำปีงบประมาณ 2567 นายสิริศักดิ์สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมปล่อยลูกพันธุ์ปลากระพงขาว คิกออฟ เปิดปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำแบบออนไลน์ พร้อมกับ 5 จังหวัดพื้นที่นำร่อง ณ บริเวณท่าน้ำวัดลาดเป้งและปิดท้ายด้วยงานกวีคีตาอัมพวาเฟส จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งมีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักค่ะ